สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Saravkx Channel กันอีกครั้งค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับกิ๊กกันอีกแล้วนะคะ กิ๊กก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ใหม่จากแบรนด์ที่มีชื่อว่า Divyne นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมที่มาเป็นเซตเลยทีเดียว เซตนี้นะคะมีชื่อว่า Happy Hair Duo Care Set นั่นเอง ซึ่งจะประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ 2 ตัวนี้นะคะ ตัวแรกก็จะเป็น Divyne Pore Exfoliating Scalp Scrub นะคะ และ Divyne Strand Strength Hair Mask นั่นเองค่ะ เขามาในกระปุกที่สวยงามแบบนี้ วันนี้กิ๊กก็มีวิธีการใช้นะคะ ขั้นตอนการใช้ต่างๆ เนื้อผลิตภัณฑ์ของเขาความรู้สึกหลังจากการใช้จะกำจัดผมเหนียวผมมันของกิ๊กได้ไหม เป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยค่ะ
Hi ค่ะ วันนี้นะคะกิ๊กก็จะมาสาธิตวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ของ Divyne นะคะ Pore Exfoliating Scalp Scrub และ Strand Strengthen Hair Mask นะคะคือสภาพเส้นผมของกิ๊ก เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าผมของกิ๊กเนี่ยมันมากๆ ผมเสียจากการทำสีผมนะคะ ปลายแห้ง ผมไม่มีน้ำหนักเลย เต้นนิดหน่อย เริ่มต้นนะคะสระผมด้วยน้ำเปล่าโดยที่ยังไม่ต้องลงแชมพูนะคะชโลมน้ำลงไปบนหนังศีรษะเพื่อเป็นการชะล้างสิ่งสกปรกบนหนังศีรษะออกไปก่อนนั่นเอง Pore Exfoliating Scalp Scrub ตัวนี้นะคะเป็นดีท็อกหนังศีรษะอ่อนโยนไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองแก้ปัญหาผมมัน ผมส่งกลิ่นเหม็นนะคะ หนังศีรษะแห้งลอกเป็นแผ่น ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของหนังศีรษะ มีส่วนผสมหลักจากธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็น AHA and BHA exfoliating ช่วยกระจัดสิ่งสกปรกอุดตันความมันส่วนเกินที่สะสมอยู่บนหนังศีรษะนะคะ เนื้อสครับที่มีความเนียนละเอียดออกแบบมาเพื่อหนังศีรษะโดยเฉพาะอ่อนโยนไม่บาดผิว ไม่เกิดการระคายเคืองอย่างแน่นอน มีส่วนผสมของ hyaluronic acid นะคะ เพิ่มความชุ่มชื่น Amino Acid Complex นะคะ กระตุ้นการไหลเวียน เร่งบำรุงให้งอกใหม่ได้เร็วยิ่งขึ้น Jojoba Oil ลดการเกิดรังแคผมขาดหลุดร่วง Aloe Vera Extract Sweet Almond Oil เติมความชุ่มชื่นให้กับเส้นผมและหนังศีรษะนะคะ รวมไปถึง Grape Seed Oil ด้วย ลดการผลิตน้ำมันส่วนเกินบนหนังศีรษะได้นั่นเอง นี่นะคะกิ๊กก็จะให้ดูเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขา warm ลงบนมือแบบนี้ จากนั้นก็นวดลงไปบนหนังศีรษะ ทาสครับเข้าไปแบบนี้ นวดเบาๆนะคะ Glide on your hair so perfectly จากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาที ล้างออกด้วยน้ำสะอาด สระผมด้วยแชมพูตามปกติเลยค่ะ หลังจากที่เราสระผมด้วยแชมพูและลง conditioner เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็บีบผมให้หมาดๆเตรียมผมสำหรับการบำรุงทรีทเมนต์ในขั้นตอนต่อไปค่ะ Strand Strengthen Hair Mask นะคะ เป็นมาสที่รวบรวมเอาส่วนผสมออร์แกนิกจากธรรมชาติเข้าไว้ด้วยกัน ช่วยแก้ไขปัญหาผมขาดหลุดร่วง แห้งเสียแตกปลายจากความร้อนและการทำเคมีเป็นอย่างหนัก ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับเส้นผมตั้งแต่โคนจรดปลาย ผมหอมนุ่มเรียบลื่น เงางามสุขภาพดี เนื้อครีมที่เข้มข้นเหมือนกับการทำทรีทเมนต์ที่ซาลอนเลยทีเดียว มีส่วนผสมหลักจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็น shea butter บำรุงซ่อมแซมปรับสภาพเส้นผมแห้งเสีย ให้นุ่มชุ่มชื่นแข็งแรงนะคะ Coconut Oil บำรุงจัดการปัญหาผมร่วง Mulberry Extract ฟื้นฟูการงอกของเส้นผมกระตุ้นการงอกใหม่นะคะ Argan Apricot Kernel Oil Sweet and Almond Oil เพิ่มความนุ่มชุ่มชื่นให้กับเส้นผมและหนังศีรษะ มีเคราตินด้วยค่ะ ส่วนประกอบหลักนะคะ บำรุงผมให้นุ่มสลวย เส้นผมหนาเงางามสุขภาพดี Jojoba Oil ลดการเกิดรังแคและผมขาดร่วง รวมไปถึง Aloe Vera Extract ปลอบประโลมหนังศีรษะ ลดการระคายเคืองนั่นเอง บอกเลยว่าเนื้อครีมของเขามาสตัวนี้มีความเข้มข้นและหอมมากจริงๆค่ะ คิดให้เพื่อนๆดูเนื้อสัมผัสครีมของเขานะคะ ควักเขาออกมาจากกระปุกแบบนี้ จากนั้นก็ warm เขาในมือนะคะ และชโลม hair mask ลงไปบนผมหมาดหลังสระให้ทั่ว จากโคนจรดปลายเลยค่ะ แล้วก็นวดเขาให้ทั่วหนังศีรษะของเรา เน้นตรงบริเวณกลางผมไปจนถึงปลายผมแบบนี้ จากนั้นเราก็รวบเขาขึ้นไปค่ะ แล้วก็ใช้กิ๊บสุดสวยนะคะ หนีบเอาไว้บนหัวเนาะ หมักเข้าเอาไว้ประมาณ 5-10 นาที รอให้แมสเข้าไปบำรุงเส้นผมอย่างทั่วถึงค่ะ โพสนิดหน่อยนะ และนี่ก็คือผมที่เราหมักเอาไว้นะคะ ยิ้มหวานไว้สวยจ้า และจากนั้นนะคะ เมื่อครบ 5-10 นาทีแล้ว เราก็จะล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ โดยไม่ต้องลงแชมพูซ้ำใดๆเลยค่ะ Hair Mask ตัวนี้นะคะ จะทำหน้าที่เป็นทรีทเมนต์อย่างดีเลย พอล้างแล้วเนี่ย เราก็จะรู้สึกสบายหัวเหมือนได้ทำทรีทเมนต์ในสปาอย่างแน่นอนเลยค่ะ สดชื่นที่สุด จากนั้นก็เช็ดผมให้หมาดนะคะ และใส่โรบต่างๆ จัดแจงเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาแล้วนะคะ และตอนนี้นะคะกิ๊กก็ได้ blow dry ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะบอกเลยว่า ผมนุ่มลื่น มากๆหลังจากการใช้ exfoliation แล้วก็ hair mask ของ Divyne ไปนะคะนี่กิ๊กแค่ dry เขาให้แห้งอย่างเดียว กิ๊กประทับใจมากๆจริงๆ สภาพเส้นผมโดยทั่วไปของกิ๊กนะคะ กิ๊กเป็นคนผมเส้นเล็ก ผมตรงทำสีผม ตรงโคนเนี่ยก็จะมัน แล้วก็ตรงปลายเนี่ยก็จะแห้งแตกนะคะ คือกิ๊กเนี่ยติดนิสัยในการสระผมทุกวันนะคะ มันก็เลยทำให้ผมแห้ง จากนั้นหนังศีรษะก็ผลิตน้ำมันออกมาเยอะมากๆ แค่คืนเดียวอ่ะกิ๊กก็รู้สึกได้เลยว่าหนังหัวมีความมันเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เกิดการหมักหมม แล้วก็ไม่สบายหัวไม่สบายตัว ก็เลยติดเป็นนิสัยที่จะต้องสระผมทุกๆวันนะคะ มันไม่ดีกับสภาพเส้นผมมากๆเลย กิ๊กก็เลยพยายามที่จะปรับตัวในการสระให้2วันครั้งอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็ยังไม่สบายหัวอยู่ดี พอได้มาลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้ รู้สึกได้เลยว่าผมสะอาด ผมหอมมากขึ้น ความมันก็ลดน้อยลง โคนผมมีความชุ่มชื่นมากขึ้น แล้วก็ในตัว exfoliation ก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวบนหนังศีรษะของกิ๊กได้ดีมากยิ่งขึ้น ผมขาดหลุดร่วงก็ลดน้อยลงไปด้วย all in one จริงๆ ตอนนี้เนี่ยคือรู้สึกได้เลยว่า อยากจะจับผมอยู่ตลอดเวลา แล้วก็กลิ่นหอมมากๆจริงๆ ความรู้สึกหลังจากการใช้ตัวแรกที่กิ๊กใช้ก่อนเลยที่ชื่อว่า Pore Exfoliating Scalp Scrub นะคะ เนื้อครีมของเขาเนี่ยมีเม็ด beads นะคะ ที่ไม่หยาบเนื้อสัมผัสดีมากๆเลยไม่บาดผิว เขามีส่วนช่วยในการขจัดรังแคความสกปรกบนหนังศีรษะ กลิ่นหมักหมมกลิ่นเหม็นบนผมของเราให้หายไปได้ การที่เรา exfoliate หนังศีรษะของเราด้วยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของหนังศีรษะนะคะ สามารถเร่งการเจริญเติบโตของเส้นผมของเราได้ ความรู้สึกที่ใช้เนี่ยคือทำให้หนังศีรษะของเราเนี่ยเบาสบายมากๆ เหมือนได้ไปนวดหัวที่สปาอะไรอย่างนั้นเลยอะค่ะ สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้นะคะ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ใช้ควบคู่กันกับมาสอีกตัวหนึ่งช่วยขจัดสิ่งสกปรกบนหนังศีรษะได้เป็นอย่างดีเลย และต่อไปนะคะอีกตัวหนึ่งของเขาจาก Divyne นะคะ ที่มาในเซต Happy Hair Duo Care Set นะคะ ที่มีชื่อว่า Strand Strengthen Hair Mask นะคะ มาสผมที่เราใช้หลังจากการสระผมแล้วก็ conditioning เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาทำหน้าที่เหมือนเป็น treatment อีกตัวหนึ่งนะคะ ความรู้สึกแรกเลยที่กิ๊กเปิดกระปุกตัวนี้ออกมา กลิ่นหอมมากแบบ มากแบบหอมวานิลา หอมหวาน เป็นความหอมที่อโรมามากๆ คือกิ๊กรู้สึกประทับใจที่สุด เนื้อของเขาเนี่ยมีความเข้มข้นจริงๆ บอกเลยว่ากลิ่นของเจ้าแมสตัวนี้เนี่ยติดกับผมกิ๊กอยู่ประมาณ 2 วันได้เลยอะคือหัวหอมไปทั้งวันตลอดเวลาแล้ว การที่เราผมหอมอะเป็นอะไรที่เสริมสร้างความมั่นใจได้มากขึ้นไปอีกอะมันเป็นอะไรที่ควรมีแบบจะต้องมีมากจริงๆค่ะ ความรู้สึกคือมันสบายแล้วก็หัวเบาผ่อนคลายกลิ่นหอ คือพอยิ่งกิ๊กได้ blow dry เขาแล้วเนี่ยเส้นผมนุ่มสุขภาพดีมากๆ ความนุ่มลื่นน่าสัมผัส การที่เราได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆ ในการดูแลรักษาตัวเราค่ะช่วงเวลา down ๆแบบนี้เนี่ยที่เราจะต้องอยู่บ้านล็อกดาวน์ไปไหนไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่ การดูแลรักษาตัวเองเนี่ยเป็นอะไรที่ช่วยทำให้mood ของเราเนี่ยมีความสุขมากขึ้น It will bring good energies into your life and it will make you feel better about yourself. Take some time to pamper yourself, like take care of your body, your face, and also don't forget to take care of your hair as well, because your hair is going to be the frame of your face too. เส้นผมของเราเนี่ยก็เหมือนเป็นกรอบของใบหน้า พอเรารู้สึกดีกับหนังศีรษะของเราแล้ว มันก็จะช่วยทำให้mood ของเราเนี่ยดียิ่งขึ้นได้ รู้สึกดีมากๆจริงๆ แล้วก็มั่นใจ แต่ละครั้งที่แบบ flip ผมอย่างเงี้ย คือจะได้กลิ่นหอมวานิลากลิ่นหอมจากผมของเรา มันทำให้เรารู้สึกดีมากๆจริงๆค่ะ อยากจะบอกเลยว่าณเวลานี้ที่ไม่สามารถไปซาลอนหรือไปสปาได้เนี่ย ดูแลเส้นผมของเราได้จากที่บ้านของเราเองนะคะ ผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวนี้เนี่ยที่สำคัญเลยเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ไม่มีการทดลองจากสัตว์ด้วยนะ เป็นอะไรที่ครบคุ้มค่ามากๆสำหรับเซตนี้นะคะ Divyne Happy Hair Care Duo นะ กิ๊กอยากจะฝากไว้จริงๆค่ะ ช่องทางในการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้นะคะ จากช่องทางไม่ว่าจะเป็น www.divyne.com หรือ Instagram @getdivine นะคะ หรือว่า Facebook Fanpage Divyne นั่นเอง และรวมไปถึงช่องลิงก์ใน description box ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Saravkx ช่องนี้ด้วยนะคะ Saravkx นะ เราจะได้กลับมาเจอหน้ากันอีกค่ะ สุดท้ายนี้นะคะกิ๊กก็อยากจะฝากเอาไว้เหมือนเดิมค่ะว่า Always remember, keep on shining, keep on seeing the positivities in life. I love you and see you guys on my next video. Bye. Mwah.